นี่ หายไปไหนมาตั้งหลายวัน แม่โทรหาก็ไม่รับ
ก็หลินฝากบอกพี่จูแล้วนี่ว่าหลินไปค่ายอาสามา
ค่ายอาสาอะไรกันที่แกขอออกไปอยู่หอเนี่ยแกไปเรียนหรือว่าแกไปมีผัวกันแน่เนี่ยฮะ
ทำไมแม่พูดแบบนั้นเนี่ย
ทำไมฉันเลี้ยงแกมาตั้งแต่เด็กทำไมฉันจะไม่รู้ว่าแกไปทำอะไรที่มันไม่ดีอ่ะ
หลินไม่ได้ไปทำอะไรที่มันไม่ดีหลินไปค่ายอาสามาจริงๆแล้วที่บนดอยอ่ะมันก็ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์
แกไม่ต้องมาอ้างเลยนะกลับมาอยู่ที่บ้านเลยฉันไม่จ่ายค่าหอให้แกละ
แม่ บ้านเรามันใกล้มหาลัยซะที่ไหน
ต่อไปให้พี่จูไปรับไปส่งเลยนะ
แม่
ไปขึ้นมาข้างบนก่อนเดี๋ยวพี่คุยกับแม่เอง แม่นะแม่ ทำไมไม่ฟังน้องมันหน่อยเนี่ย
เออ แล้วนี่หลินมันไปไหนเนี่ยยังไม่ลงมากินข้าวอีก
ก็แม่ด่ามันซะขนาดนั้นนะมันคงจะกล้าลงมาสู้หน้าแม่หรอก
แม่ด่ามันที่ไหนแม่แค่สั่งแค่สอนไม่ได้หรือไง
สั่งอะสั่งสอนได้แม่แต่น้องมันเนี่ยก็ไม่เคยนอกลูกนอกทางเลยนะ
ก็กันไว้ก่อนสิเกิดมันใจแตกขึ้นมาแกจะทำยังไงฮะ
แม่ ใจแตกแล้วไงอะใจแตกแล้วไม่ใช่ลูกแม่แล้วหรอ
ถ้ามันใจแตกทำตัวไม่ดีแม่จะไม่นับว่ามันเป็นลูกเลยล่ะ
ไม่คุยกับแม่ละ หลิน
หลินมันไม่เคยเป็นคนดีเลยใช่ไหม ในสายตาแม่อะไอหลินมันไม่เคยดีเลยใช่ไหม
หลิน แม่ไม่ได้หมายความว่าแบบนั้นนะ
ไม่ได้หมายความว่าแบบนั้นแล้วพูดทำไมอะ
นี่แกอย่ามางอแงนะแม่ก็แค่สั่งสอนแกเองก็ยังเด็กแม่อาบน้ำร้อนมาก่อนแกหัดเชื่อฟังกันบ้างสิ
แล้วแม่เคยฟังหลินบ้างไหม
อย่ามาขึ้นเสียงกับแม่นะ
หลิน
ปล่อยมันไปมันจะไปตายที่ไหนก็ไป
แม่ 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 ไม่เป็นไรอ่ะ ไม่เป็นไร
แม่ปวดหัว
งั้นเราไปโรงพยาบาลกันนะ ไปค่ะแม่
ไม่ต้องไปโทรหามันหรอก แม่นอนโรงพยาบาลทั้งคืน มันยังไม่สนใจมาเยี่ยมแม่เลย
หลินมันคงไม่ว่างอ่ะแม่ เห็นน้องมันบอกว่าสอบ final อ่ะ แม่อย่าไปน้อยใจเลยนะ
ใครน้อยใจ แม่ปลงแล้วต่างหากล่ะ มีลูก ลูกก็ไม่เชื่อฟัง
งั้นจะไปทำกับข้าวให้แม่นะ
มาแล้วเหรอ นึกว่าจะรอให้แม่ตายก่อนซะอีก
ขอโทษนะแม่ ที่ไม่ได้ไปเยี่ยมอะ
นี่หลินไปไหนแล้วล่ะ
น้องมันมาตอนไหนคะแม่
ก็เมื่อกี้อ่ะมันมานั่งข้างๆแม่เนี่ย
แต่ฉันไม่เห็นน้องนะคะ กินข้าวค่ะแม่ ไข่มานะ
กลับมาแล้วเหรอ หายหัวไปไหนมา
ถ้าหลินไม่อยู่แล้ว แม่จะคิดถึงหลินไหม
ถามทำไม ทุกวันก็ไม่อยู่บ้านอยู่แล้วนี่
หมายถึงถ้าไม่อยู่ตลอดไปอะ
ทำไม จะขอตังค์ใช่ไหม มีอะไรก็พูดมาสิ
แม่
มีอะไร แล้วนั่นพาใครมาด้วยล่ะ
สวัสดีครับคุณป้า
แม่ นี่หมิง เพื่อนหลินนะ
เพื่อนหรือผัว
เพื่อนครับ
มีธุระอะไร จู เมื่อกี้อะหลินมันเพิ่งกลับมา
อะไรนะแม่
หลินมันกลับมาแล้ว
แม่ หลินมันตายแล้วแม่ ตำรวจอะเพิ่งพบศพมันเช้านี้
แกเพ้อเจ้อ ก็หลินมันเพิ่งกลับมาเมื่อกี้
หลินโดนรถชนเมื่อวานครับ หลินบอกจะไปหาแม่ที่โรงพยาบาล
แกโกหก มันไม่จริงใช่ไหม
แม่ เราไปรับศพน้องกันนะ
ก็หลินมันเพิ่งกลับมาเมื่อกี้ไง หลิน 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 แกรวมหัวกับจูหลอกแม่ใช่ไหมเนี่ยหลิน หลิน หลิน หลิน
แม่หลินขอโทษ ที่หลินอยู่เป็นลูกแม่ในชาตินี้ต่อไม่ได้แล้วอ่ะ พี่จู พี่หมิง หลินฝากดูแลแม่ด้วย
หลิน แม่ขอโทษนะลูก ที่แม่ไม่เคยฟังแก ไม่เคยเชื่อแกเลย
หลินให้อภัยแม่นะคะ หลินรักแม่
แม่ก็รักหลินนะลูก